แล้ว อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสรุปหนูนั่งแท็กซี่เข้าโรงเรียนเลยเหรอ พูดเล่น
อ๋อ บูลลี่กันแล้วบูลลี่กันแล้ว
นี่ แม่ถ้านั่งจากปากซอยถ้าเดินจากปากซอยไปถึงถึงขาลากเลยนะ ต้องมีเท่าไหร่สี่กิโลห้ากิโลมั้ง เพราะเมื่อก่อน
ก็มีตัดใหม่เข้ามาแล้วตัดใหม่
อ๋อไม่ได้เข้าทางปากจรัญใช่ไหม ไม่ได้เข้าทางจรัญเข้าทางจรัญ อ๋อโอ้ยทางทางงั้นไม่รู้ทางละ ถ้าสมัยก่อนนั่งเข้าทางมันเข้าทางได้สองทางมั้ง ทางจรัญกับทางด้านหลังบางบัวทองอ่ะไอ้บางใหญ่
ไม่ไม่นึกถึงคนอื่นเลยนะ
อันนี้ไม่เอาครับ
สองคนเนี่ย มับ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 เลยนะ ไม่แบ่งเฮียกินบ้างเลยสองคน
เอออย่าไปหวังของกินจากคนเหล่านี้เลย <laughs> กินอะไรกันวะ
ของพี่ก๊อฟเมื่อวานไง เมื่อกี้เขา
นี่มัน ของกู
ใช่หรอ
กลัวกลัวมาจากบ้านกูจะมานั่งกินในรถเพราะกูหิวข้าวกะว่ามาเป็นสำรองสำหรับกู
นั่น
แดกหมดแล้ว
ไม่อยากให้จานกินอยากให้จานกินไก่
อ๋อไม่อยากให้กูแดก
อยากซื้อมาใช่
มีเหตุผลดี
อะไรดีๆไม่เคยถึงกูละ
เมื่อกี้ถึงข้าวเมื่อวานไหมล่ะกินกินอะไรนะข้าวต้มมัดอะข้าวเป็นไงอะ
คือนี่แม่งใช้ได้เลยสอง ไอ้เชี่ยโจ้นี่แม่งใช้ได้เลยอะมีอะไรแดกก่อนเลย
รอก่อน
เฮ้ยนี่กี่โมงแล้วหนูกี่โมงละกี่โมงละ
สองโมงครึ่ง
บ่ายสองโมงครึ่งโอเคอันนี้คืนเขาหน่อยลูก
แจ็คไปไหนวะแจ็คอ่ะงานงาน
โอ้โหปวดหลัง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  ไม่แท้ไม่แท้เฮ้ยพี่แหลมเดียวดีๆ อย่าอย่าอย่าซ่าอย่าซ่าไม่เป็นอย่าซ่า นี่
เต็งดีคอเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้เจ๊งบงฮออ่ะ อ่าดูพี่แหลมนี่แต่ละแต่ละอย่าง นู่นนู่น อันนี้ของใครครั้งนี้นะ อ่าขอให้แท้ ไม่เล่นกัน แท้ไม่เล่นกัน โอ้โหไม่มีอะไรเล่นกันเลย ไม่ได้ตังค์ ระวังไหวนะโอเค ยังไม่หมด แล้วของเมื่อกี้ของป้าเขาเมื่อกี้เขาขายไหมทองอ่ะ ไอ้โจ้ป้าเขาเมื่อกี้เขาขายไหม ที่มีทองอ่ะที่เขางงๆอ่ะสรุปขายนะ
ที่เยอะๆนะ
อ่ะสรุปได้ไปหลายแสนมั้งคนนั้นอ่ะ
ยังนั่งอยู่เลยมั้ง
นั่งอยู่เลยเหรอ ยังนั่งอยู่ป้าเขายังไม่จบเหรอ ซื้อไหม นะครับจากคนที่งงแบบเหมือนจะไม่มีพระอะไรนะ โอ้ยโอ้ยแกะไม่ออก แล้วนี่เป็นพริตตี้มากี่ปีแล้วหนูเป็นกี่มากี่ปีแล้ว
ทำ เอ็ม ซี อยู่
อ๋อเริ่มอ๋ออ๋อเป็น เอ็ม ซี บอกไปว่าต้องพูดเก่งมากนะ
ได้ค่ะ
พูดได้นะ ทำมากี่ปีแล้วครับอยู่วงการต้องถามว่าอยู่วงการนี้ใช่ไหมต้อง
ใช่ถ้ารวมๆประมาณ
กี่
ปีที่สี่
อ๋อเพิ่งปีที่สี่เอง
ใช่ ก่อนหน้านี้เปิดคาเฟ่ค่ะแล้วแล้วเจ๊งค่ะ
แล้วน้อง เปิดคาเฟ่
ใช่
ร้านกาแฟที่ไหนเปิดที่ไหน
อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยค่ะอยู่เอกมัยอะค่ะ
โอ้เปิดเอกมัยเลยเหรอโอ้โหเฮ้ย นี่เป็นคนรวยที่ปลอมตัวมานะครับ จริงปะ เปิดคาเฟ่ที่เอกมัยเลยเหรอ ทำไมถึงคิดยังไงเปิดคาเฟ่
อยากเป็นเจ้าของกิจการตอนนั้น ใช่แล้วก็ชอบกินชาหนูก็เปิดคาเฟ่ที่เกี่ยวกับชากาแฟอะไร
แล้วโควิดเลย
ใช่
อ๋อมาตอนช่วงโควิดเปิดก่อนโควิดกี่เดือน
ไม่นาน
เปิดก่อนแล้วก่อนที่โควิดจะมายังขายได้ไหม ตอน
ยังได้อยู่ค่ะแต่ว่าไปหนัก Delivery ช่วงนั้นเพราะโดนหักเปอร์เซ็นต์
ออกมาถึงเดิมทีเนี่ยเราเปิดร้านเปิดร้านกาแฟร้านชาถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วพอโควิดมาเกือบเจ๊งก็ก็ยัง เดลิเวอรี่ เดลิเวอรี่ได้นี่ใช่ไหม
Delivery ได้แต่ว่ามันไม่คุ้มทุน เพราะว่าไหนจะค่าเช่าค่าอะไรอีก
อ๋อ โอ้ นี่จากคนที่เคยทำธุรกิจนะ กลายมาเป็นแต่แต่การทำธุรกิจเนี่ยมันเป็นอะไรที่ อันนี้ยังไม่ค่อยเล่นนะฮะมีองค์เนี้ยขายได้หลักร้อยองค์เดียวแต่ก็เลยยังไม่อยากขอเช่า การทำธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากที่สุดนะฮะแต่การลงทุนทำธุรกิจเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุด อ่าเพื่อนอาจจะงงนะ อาจจะงงนะ อย่างที่บอกฮะการทำธุรกิจเป็นเรื่องที่การทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเป็นเรื่องที่ยากที่สุดแต่การลงทุนทำธุรกิจเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุด ใช่ไหม เพราะว่ามีเงินคุณก็ลงทุนทำธุรกิจได้ละ แต่จะทำให้มันประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากแล้วน้องมาในจังหวะ timing ที่พอเข้ามาปุ๊บแล้ว โควิด เจ๊งเลยเสียหายไปเท่าไหร่ครับ สองล้าน โอ้ ไม่ธรรมดานะครับนี่บอกแล้วเป็นคนรวยที่ปลอมตัวมานะครับวันนี้มาทำเล่นๆฮะ วันนี้ได้สองร้อยก็มาฮะเนี่ย หักหัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วย นะครับวันนี้น้องเขาได้
มาเที่ยว
วันนี้เขาน้องได้สองร้อยน้องยังมาเลยที่ดูลงทุนธุรกิจไปสองล้านครับอย่างที่ผมบอกฮะว่าการลงทุนเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดแต่จะลงทุนแล้วประสบความสำเร็จเป็นเรื่องที่ยากที่สุดนะครับก็ต้องลองดูนะศึกษาดีๆก่อนจะลงทุนนะแต่น้องคนนี้ผมก็เชื่อว่าอาจจะศึกษามาดีแล้วแหละแต่อาจจะผิดเวลา นะเข้ามาในจังหวะที่ ทุกอย่างมัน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 มีโควิดอ่ะ องค์นี้แท้นะ น่าจะขายได้ประมาณพันกว่าบาทสองพันเพราะว่าเหลือแต่เหลือแต่แกนละ ผมว่าจะไม่เอานะ อ่ะสองพันนะไม่เป็นไรสองพันนะนี่นะสองพันนะเด่นคุดอ่ะ อ่ะสองพันตังอยู่ไหนโอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสอบประวัติน้องคนนี้ก่อนในระหว่างนี้นะครับ สัมภาษณ์ไปอ่ะเข้ามาลูก หนูแต่นี้ยังอายุเท่าไหร่อ่ะยี่สิบสอง ยี่สิบสองก็ยังเรียนอยู่ปะ
เพิ่งเรียนจบปีสี่
เพิ่งเรียนจบปีสี่ที่ไหนครับ
ราชภัฏเชียงราย
ฮะมาจากเชียงรายเหรอ
ค่ะเป็นคนพะเยา
เป็นคนพะเยาจะไปเรียนที่เชียงรายอ๋อ จบแล้วก็มากรุงเทพ
ใช่
มาทำงานเป็นพิตตี้ เอ็ม ซี
เอ่ออันนี้ครั้งแรกของหนูหนูหาตังค์ไปสอบ
ครั้งแรกของหนู
หนูหาตังค์ไปสอบเฉย
หาตังไปสอบโอ้โหเฮ้ย แต่ละคนมีเรื่องราวของเขานะครับ
อาจารย์ดูแลหน่อยอาจารย์
หาตังไปสอบ อาจารย์แหลมอยู่ไหนอาจารย์แหลมน้องหาตังไปสอบ อาจารย์แหลม อาจารย์อาจารย์แหลมไปแล้ววะ
กินไก่แล้ว
โอ้ไม่ธรรมดานะสำหรับทุกคนมีเรื่องราวของตัวเองนะครับ อันนี้ของใครเอ่ย อันนี้เป็นพระแท้นะแต่มันอาจจะยังไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะ โอ้โห อ่ะชุดนี้สี่องค์เราลองให้เอาในกล้อง
อันนี้คือ
ใช่ใช่เราให้พี่สี่องค์บนนะ สี่องค์แถบบน อ่ากี่บาทครับ เอามามาเดี๋ยวผมตีราคาให้มา โอเค ไม่พอดี อ่ามาเดี๋ยวผมดูให้นะสี่องค์นะ โอ้โหแอดมินผมแต่ละคน
ปวดท้องท้องเสีย
คือ มาอ่าได้ได้ครับ คืออันนี้ไม่ต้องไม่ต้องจ้ะแค่นี้พอ
สวัสดีคนดูหมื่นสี่พันคนช่อง TikTok
แล้ว หลักพันพัน สี่องค์นี้หนึ่งหมื่นครับ นะหนึ่งหมื่นนะ เอาแบงค์พันอ่ะ อ้วนจ่ายให้หน่อย ก็น้องคนนี้นะครับ มาเป็นพริตตี้เป็น เอ็ม ซี ครั้งแรก ในวันนี้เลย เพราะว่าจะเอาตังค์ไปสอบ สอบที่ไหนอ่ะ
ๆสอบโทอีกที่กรุงเทพเนี่ยค่ะแถวอโศก
โอ้ค่าสอบกี่บาท
พันแปด
พันแปดนะครับวันนี้ น้องได้ค่าตัวสองร้อยนะมีใครจะสมสมทบทุนเพิ่มนะครับ นะครับก็ถือว่าเป็นน้องที่ตั้งใจเรียนอ่ะต่อเลย อ่ะต่อเลยโอ้โหต่อเลยโหอ้วนอ้วนอ้วนอึ้งเลยอ้วนบอกฟังประวัติน้องอึ้งเลย บอกน้องจะหาตังค์ไปสอบน้องอึ้งเลย อ้วนอึ้งเลยดูดิ โอ้โหแต่ละคนนี่ ส่วนส่วนตั้มนะครับตั้มสี่หก สี่หกเอี่ยวนะก็มีประวัติมีเรื่องราวนะครับ องค์นี้ตั้งไว้กี่บาทครับเฮีย ตั้งราคากี่บาทครับ
ไม่นี้เพราะผมไม่ได้นั่น
ได้พระมาจากไหนครับเนี่ยอันนี้มาด้วยกันปะ
ออกมาด้วย
เอ๊ะเมื่อกี้ใช่พี่คนเมื่อกี้ที่ได้หมื่นอ๋อไม่ใช่อ๋องงอ๋อพี่คนได้หมื่นหนึ่งไปแล้ว
อ่าเข้าไปแล้ว
นี่ถ้ามาช่วงกลางปีที่แล้วเนี่ยได้ได้ได้โอเคนะองค์นี้ผมเช่าหนึ่งแสน หนึ่งแสนองค์นี้แกะดูแต่น่าจะไม่แท้นะ นะองค์นี้องค์นี้หนึ่งแสนนะโอเคหนึ่งแสนหยิบตังค์นี่เจเอาเงินสดหรือโอนเฮีย
เงินสดก็ได้โอนก็ได้แล้วแต่
เอาเงินสดนะ อ่ะสรุปเงินสดหรือโอน
เงินสดก็ได้
เอาเงินสดนะอ่ะเจหยิบตังค์หนึ่งเงินสดอันนี้เป็นบล็อกเขาสั้นถูกที่สุดของบล็อกนี้นะอ่ะหนึ่งแสนนะเก็บหน่อย
นะได้
โอ้โหมือนี่ดูอ่ะใช่เจ๊ อ่าเออ แล้วเฮียมีองค์อื่นอีกไหมวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่
พวกนี้ไม่มีราคา อันนี้อาจารย์ถัน
อาจารย์ถัง
ไม่มีคนเล่นงานศพ
งานศพท่านหลวงหลวงปู่ท่านมาปลุกเสก
อาจารย์ปลุกเสกเพียบเลยแต่ไม่เล่น ผมมีเพียบเลย เพราะผมชอบงานเหรียญเก่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมแงะอันนี้ก่อน
ได้ครับไม่เป็นไร
องค์นี้น่าจะไม่รอดนะแต่ลองเผื่อลุ้นเผื่อแกะมาแล้วแท้นี่ก็โชคดี อาจารย์ถันเนี่ยสองสี่หก หกห้าหรือหกเจ็ดเนี่ย เก่ามากเลย
เก่า
หนึ่งร้อยปี
ก็ผมอยู่ชลบุรี
อ๋อจริงๆผมจะทายว่าเฮียมาจากชลบุรีนะแต่พูดตรงๆไม่กล้าเลยเมื่อกี้คนเมื่อกี้บอกทายมาจากอยุธยาบอกไม่ใช่ เออ วันนี้หมดความมั่นใจเลยทายไปสองคนผิดหมดเลย
ปกติช่วงมั่นใจที่ไทย
โอ้โหนี่ทายจะนันเพอนะถ้าถ้าช่วงมั่นใจนี่ทายถูกเนี่ย นี่จะทายน้องว่ามาจากพะเยาอำเภออะไรเลยนะถ้าเกิดสมมติว่าช่วงมั่นใจใช่ไหมตั้ม
ได้แล้ว
โอ้โหโอ้พระเฮียนี่ใส่แบบว่า ใส่แบบพร้อมแตกเลยนะ อันนี้คือใส่กรอบแบบพร้อมแตกเลยเรียกว่าสะเทือนหน่อยแตกเลยนะ
ไม่ไม่ได้ใส่แล้วตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ใช้
ตอนนี้ดูแล้ว จังหวะนี้โอกาสรอดนี่เหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะ แกะนะเฮียนะผมแกะนะ
ไม่มีปัญหาแล้ว
ไม่มีปัญหาสำหรับเฮียแต่ตอนนี้น่าจะเป็นปัญหาสำหรับผมแล้ว น่าจะแงะไม่ออก โอเคได้ละ ตูดด้านล่างเนี่ย ตูดล่างเนี่ยเขาเขาบี้เหล็กเข้าไปเขาบี้กรอบเข้าไปผมจะดันออกมานะ
ดันออก
โอเคจะได้ไม่เสียหายพระ
ได้จากหลวงพ่อผลตอนนั้นอยู่
ขนวัดหนังเหรอ
ไม่ใช่หลวงพ่อผลที่ที่บางซื่อ
แกะมาเก๊เลย
ไม่เป็นไร
<laughs> แกะมาเก๊เลย
ใช้ได้อยู่แล้วเพราะท่านท่านให้มาเนี่ยท่านก็ปลุกเสก
เป็นพระที่เรียนแบบมาตั้งแต่สมัย
อ๋อ
เจ็ดแปดสิบปีใช่ครับคือเขาเรียนแบบพระสมเด็จอรหัง นะครับ วัดมหาธาตุเขาเรียนแบบมาเขาเรียนแบบมานานมากพิมพ์เขาเลยไม่ถูก ถ้าพิมพ์ถูกองค์นี้แท้เลย แต่พิมพ์ไม่ถูก แต่ที่ผมแกะผมต้องการความชัวร์ โอ้โหแต่ตอนนี้ความชัวร์ตอนนี้มันใส่ไม่ได้แล้วเพราะกรอบดันนะ
ไม่เป็นไร
<laughs> ผม ไม่ไม่ไม่ว่าอะไรนะเฮียมันยัดไม่เข้า
อ่าได้ได้เอา
เดี๋ยว ไออันนี้มันไม่ได้ว่ะ ให้มีกล่องสแตนเลสใส่ให้เฮีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะเอาอย่างนี้แล้วกันนะเฮียนะ
อ่าได้
ขอโทษทีนะมันมันยัดมันปิดฝาไม่ได้แล้ว
มันไม่เสียเวลา
ปิดฝาไม่ได้ละ
เดี๋ยวเสียเวลาตรงนี้
โอเคครับอ่ะ ดูจ๋าเอาไว้ใส่ไปตรงนู้นหน่อย อันนี้ยังไม่ได้ เอา เอาแล้วทำไมไม่เอามาวางทีเดียวเลยอ่ะ หลายทีเดี๋ยวพระหล่น นะครับก็ เดี๋ยวเราจะค่อยๆสอบถามประวัตินะเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆไปตามน้องเขาได้ ไม่ใช่ครับ
ตอนนี้คนดูหมื่นหก
โหวันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มคน
ตามได้
เอฟ ซี จริงๆนะ หมื่นหกพัน คนดูนะครับกดติดตามได้นะครับ ผมจะได้เอาให้เอาให้ช่องนี้ครบสองล้านโอ้ คนเนี้ยต้องมีพระดีเลยนะ ผมเห็นแค่เนี้ย คนนี้ต้องมีพระดีแต่จะได้ตังค์เยอะหรือเปล่า
โต๊ะอะมันหักอะพี่บอยมันตีให้หน่อย มันตกอะผมทำตก
ทำตกเอง
ครับเอาไปเป็นมวลสารได้ไหม
นี่รู้ใจผมจริงๆเลยพันหนึ่ง หนึ่งพันเอา หนึ่งพันเอาหักอย่างนี้
สองพันก็ได้ เออเห็นพี่บอยบอกว่าไปทำมวลสารนะ
คือผมชอบนะ พระที่ใส่มาแบบเนี้ยฟองน้ำเก่าๆเดี๋ยวไม่ใช่ตอนนี้ฟองน้ำขาดตลาดเลยไอ้พวกสำลีอ่ะ พระที่วางใส่สำลีเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบพระโบราณ อ่า
สมเด็จเฮรัตอ่ะ
อ๋อนี่ใส่ เป้เนี่ย ผมบอกให้เป้นี่ทำไม่ธรรมดานะเวลาเขาดูผมไลฟ์นะ เขาจดข้อมูลเนี่ยเอาไปทำ ใส่เขาจดรายละเอียดมากนะแล้วเขาก็เอาสมเด็จองค์เฮรัตเนี่ยโอ้โหไม่อยากเผาไอ้ไม่อยาก spoil เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปดูกันเอง เพราะน้องเขาจะไปดูแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี่น้องเขาจะไปดูแน่นอนนะครับ
ตอนนี้ฟังจากช่องคุณบอยก็น่าจะเหมือนดูครบแล้วครับ
<laughs> แม่งกายเป้บอกกูขายไม่ได้เพราะมึงเลย โอ้โห ของเฮียได้ตังค์แน่นอน
ขอบคุณครับ
ได้ตังค์จริงๆแต่เพียงแต่ว่าอาจจะได้ไม่เยอะเพราะเนื่องจากพระอาจจะยังไม่ค่อยเล่นมาก นี่เก่านะไม่รู้อะไร
จานใส่ถาดนู้น
ได้ไอ้ตรงนี้ก่อนแยกก่อนแหมวันนี้คุณอัจฉริยะนี่โอ๊ยไม่ได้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 ไม่พูดไม่พูดไม่คุณไปอยู่ตรงนู้นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาฟ้องผมไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเขาฟ้องผม เดี๋ยวเขาฟ้องผม
ข้อหานะ
นี่สมเด็จสมเด็จองค์เฮียรัตนะครับอยู่ในกล่องนี้
เราต้องบอกให้หมดที่เราอัจฉริยะข้ามคลองไม่ใช่อัจฉริยะข้ามคืน
อืม โอ้โหเนี่ยพระของเฮียเขานี่ได้ตังค์แล้วล่ะผมดูแล้ว อันนี้อ่ะผมแยกไว้ตรงนี้ก่อนสี่องค์นะ วัดพับดันเกว่ะ นี่ดันเกเนี่ยองค์เนี้ย โอ้โหนี่สมเด็จ สมเด็จนี่ นี่ก็เก๊เนี่ย
คนได้ติดตามเยอะๆ
สมเด็จโตสร้างถวาย รอห้าวันรุ่นออกศึกสองสี่สามเก้าโอ้โห ไอ้พวกที่จารึกแบบเนี้ยเก๊หมดอ่ะ
ผมไปหาก็ไม่เจอ
อ๋อไป search หาแล้วใช่ไหมพวกนี้เก๊หมดอ่ะ
ครับ
เก๊หมด ของเฮียของ นี่อะไรวะเนี่ย นี่ก็แท้นะเนี่ย นี่ผมเก็บไว้หกร้อยองค์ สมัยก่อนขายได้องค์สามร้อย
เขากงใช่ไหม
โอ้โหนี่ ไม่ธรรมดาเนี่ยรู้ด้วยว่าเขาโกงใช่ถูกต้องครับ
ตอนนี้จากจากเจ็ดองค์ละห้าร้อยหกร้อยพันหนึ่งตอนนี้ลงมาเหลือ
เท่าไหร่สองร้อยร้อยหนึ่ง
สองร้อย สามร้อย
ไม่แล้วเนื้อเงินอ่ะไอ้ไอ้ไม่
เนื้อเงินนี่เป็นหมื่นเมื่อก่อน
โทษที โทษทีเนื้อเงินผมมีสี่ร้อยองค์
อ่า
เนื้อนี้มีมีสองพันองค์อยู่ที่ผมอ่ะ เก็บจนเลิกอ่ะ
ตอนตอนนี้เนื้อเงินเหลือหลักพันอ่ะ
ไม่เป็นไรละยังไงก็เก็บอยู่แล้ว มา เฮียบ้านอยู่แถวไหนเนี่ย
บ้านผมอยู่บ้านเกิดผมอยู่จันทบุรีครับ
จันทบุรีเหรอ
ครับ
ไหนเฮียน่าจะมีเยอะนะที่บ้านมีอีกไหม
ก็มีมีอยู่ครับแต่ว่าดูดูแล้วมัน ไม่น่าจะเล่น
ไม่เป็นไรเอามาดูได้ไม่เป็นไรผมเผื่อผมเช่าอ่ะชุดนี้
ครับ
เก็บก่อน อ่ะชุดนี้เก็บก่อนหนูหนูไอ้อ้วนอ้วนฝากหน่อยฝากทางนู้นหน่อยอ่ะชุดนี้เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวตีราคาอะไรครับผมไม่ทราบ
ตีเลยนะ
ครับได้ครับ
ผมเช่าผมเช่าหลวงพ่อโตองค์หนึ่งแล้วแถมทั้งหมดได้ไหม
ได้แล้วแต่เฮีย แต่เฮียง่ายผมก็ง่าย
<laughs> เพราะเมื่อกี้เฮียเขาบอกเอาสองพันไงผมเช่าหลวงพ่อโตองค์หนึ่งสองพันนะแล้วแถมทั้งหมดได้ไหมโอ้
ได้แล้วแต่เฮียแล้วกัน
โอ้โหผมชอบตรงนี้แล้วแต่เฮียเนี่ย โอ้โห
เห็นเฮียชอบช่วยคนผมรู้
อ่า อ่ะเจ็ดหมื่น
ได้ครับผมครับ
อ่าเจ็ดหมื่นนะอ่าเป็นไงง่ายดายไหมเอาตังเอาตังเอาโอนไหมเอาเงินสดหรือโอน
อ่าขอเงินสดหมื่นนึงครับ
อ่าเงินสดหมื่นหนึ่ง
แล้วก็หกหมื่นั้
ง นหกหมื่นไว้คราวหน้านะค่อยให้นะ โอเคไหม
ได้ด้วย
โอเคโอเคอ่ะง่ายๆผม ผมเนี่ยได้แต่เฮียมีพระแน่นอนเฮียลองไปรื้อดูอ่ะ
ได้ครับ
เพราะผมเห็นกล่องที่มีสำลีอันนั้นอ่ะผมรู้เลยต้องมีพระ
โอ้ต้องรีบครับเก็บดี
อ่ะให้น้องให้น้องห้าร้อยอ่ะให้ลูกใช่ไหมลูกป่ะ
หลานครับถ่ายรูป
หลานอ่ะให้หลานห้าร้อยอ่ะให้หลานห้าร้อย
ขอถ่ายรูปเลยครับ
ถ่ายรูปด้วยอ่ะมา
มาเอาไป
อ่ะงั้นถ่ายรูปหกหมื่นไม่โอนเลยนะ
ค่าลูกค่าลูก
โอเคอ่ะมามา ได้ตังค์ อ่ะมาเดินมาตรงนี้ลูกมา
เดี๋ยวก็เป็น
นี่มากี่คนเนี่ยเฮียมากี่คนเนี่ย
ผมมาสี่แต่จอดรถไม่ได้ผมก็เลยให้เขาไปจอด
<laughs> นี่แหละคือเหตุผลว่าผมอ่ะมาอ่ะไหนไหนกล้องอยู่ไหนอ่ะ อ่ะอาจจะเอาตังค์ก่อนหรืออ่าถ่ายรูปก่อนนะ